สวดทุกวันทุกวัน 108 จบค่ะ เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ การที่เรานะคะสวดได้ทุกวันนะคะ 108 จบนะคะ แล้วก็ให้จิตของเราเนี่ยตั้งเป็นสมาธินะคะ ก็จะเกิดพลังจิตตานุภาพค่ะ ก็จะทำให้จิตของเราเนี่ยมีอานุภาพนะคะ เมื่อเวลาที่จิตของเรามีอานุภาพนะคะ มีแสงสว่าง มีพลังบุญเกิดขึ้นค่ะ ก็จะเกิดบุญญาฤทธิ์นะคะ ซึ่งบุญญาฤทธิ์ตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆต่างๆให้เกิดขึ้นนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความวิตกกังวลนะคะ ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆนะคะ คลื่นพวกนี้ก็จะเบาลงนะคะ เวลาที่จิตของเราเนี่ยอยู่ในคลื่นของสัมมาอรหังค่ะ อยู่ในคลื่นของบุญนะคะ คลื่นของบารมีนะคะ คลื่นตรงนี้นะคะ ก็จะถูกคุมบุญนะคะ โดยพระเดชพระคุณนะคะ หลวงปู่สดนะคะ ท่านก็จะคอยคุมบุญให้เราค่ะ พอเวลาที่เราคิดหรือว่าทำสิ่งใดดีๆนะคะ ก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะขยายฐานบุญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สิ่งใดที่เป็นสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ ก็จะมาลายหายสูญนะคะ เป็นอัศจรรย์ค่ะ อุปสรรคหรือสิ่งใดที่เคยติดๆขัดๆนะคะ ก็จะดีขึ้นค่ะ ทุกอย่างก็จะราบรื่นขึ้นไหลลื่นขึ้นนะคะ คิดเงินก็ได้เงินค่ะ คิดทองก็ได้ทอง คิดพบเจอแต่สิ่งที่ดีก็จะได้สิ่งที่ดีนะคะ จะมีความโชคดีอยู่ในทุกๆวันนะคะ มีความโชคดีอยู่ในทุกครั้งนะคะ ที่เราบริกรรมสัมมาอรหังค่ะ เพราะจิตเรานะคะ เชื่อมกับดวงบุญอยู่ตลอดเวลาค่ะ เมื่อบุญเราขยายนะคะ ฐานบุญขยายมากขึ้นนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างดีขึ้นเป็นอัศจรรย์ค่ะ เจี๊ยบก็ขอนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตร หมั่นตั้งใจนะคะ สะสมดวงบุญนะคะ สะสมแสงสว่างให้กับตัวเองค่ะ เพราะว่าพลังบุญนะคะ จะเป็นสิ่งที่หนุนชีวิตของเราให้เกิดความเป็นสิริมงคล และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ